สวัสดีครับ เรื่องราวที่เราจะมาเจาะลึกกันในวันนี้เนี่ยนะครับมันเหมือนกับการต่อจิ๊กซอว์เลยครับ ที่เชื่อมโยงเรื่องของนักบุญองค์หนึ่ง เข้ากับการล้อมเมืองในอดีตชาติ เป็นเรื่องที่จะค่อยๆ เผยให้เราเห็นเลยว่า ทุกการกระทำของเราไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่แค่ไหน มันส่งผลต่อชีวิตเรายังไง นี่คือเรื่องราวของกรรมที่ต้องบอกว่าซับซ้อนแล้วก็น่าทึ่งมากๆเลยครับ ลองนึกภาพตามกันดูนะครับว่ามันต้องมีอะไรเกิดขึ้นถึงขนาดที่ทำให้เด็กผู้ชายอายุแค่ เจ็ด ขวบ ตัดสินใจหนีออกจากงานแต่งงานของตัวเองให้ได้ นี่แหละครับคือจุดเริ่มต้นของทุกอย่างเลย จุดเริ่มต้นของเรื่องราวชีวิตเรวตะ ตัวละครเอกคนแรกของเราในวันนี้ครับ เอาละครับ เพื่อที่จะหาคำตอบของคำถามเมื่อกี้ เรามาตามติดเรื่องราวของเรวตะกันดีกว่าครับ เด็กชายที่ชีวิตต้องบอกว่าพลิกผันแบบสุดๆ ตั้งแต่อายุยังน้อยอย่างไม่น่าเชื่อเลย คือเรื่องของเรื่องเนี่ยมันเริ่มมาจากความกังวลของพ่อแม่ล้วนๆเลยครับ หลังจากที่พระสารีบุตร ซึ่งเป็นพี่ชายแท้ๆของเรวตะได้ออกบวชไปแล้ว ทางบ้านก็เลยกลัวว่าจะต้องเสียลูกชายคนเล็กไปอีกคน ก็เลยตัดสินใจจับเขาแต่งงานซะเลย ตั้งแต่อายุแค่เจ็ดขวบนี่แหละครับ กะว่าจะผูกมัดไว้กับชีวิตทางโลกให้ได้ แต่ว่าเหตุการณ์ไม่คาดฝันมันก็เกิดขึ้นในงานแต่งงานนั่นเองครับ ตอนที่เรวตะได้ไปเห็นคุณยายทวดของเจ้าสาวเข้า โอ้โห ภาพของความแก่ชรา ความไม่เที่ยงแท้ของชีวิต มันก็ปรากฏขึ้นในใจของเขาแบบชัดเจนมากๆ แล้วก็ฉับพลันสุดๆ เปลี่ยนมุมมองของเด็กชายคนนี้ไปตลอดกาลเลยครับ และคำถามที่มันผุดขึ้นมาในใจของเรวตะตอนนั้นนะครับ มันเรียบง่ายมากแต่ทรงพลังสุดๆว่า แล้วเด็กหญิงคนนี้ก็ต้องจะกลายเป็นแบบนั้นด้วยเหรอ แค่นี้เลยครับ แต่มันแสดงให้เห็นถึงปัญญาที่เกิดขึ้นในใจเขาทันที เขามองทะลุไปเห็นความจริงของชีวิตเลยว่า สุดท้ายแล้วทุกคนก็ต้องแก่ ต้องชราไม่มีใครหนีพ้นความจริงข้อนี้ไปได้ และนี่ครับคือแผนการหลบหนีที่แสดงให้เห็นเลยว่าเรวตะฉลาดแล้วก็เด็ดเดี่ยวขนาดไหน คือทุกขั้นตอนเนี่ยถูกคิดมาอย่างดีเลย มันสะท้อนความมุ่งมั่นของเขามากๆ ที่จะเลือกเดินในเส้นทางธรรมะ มากกว่าชีวิตทางโลกที่พ่อแม่กำหนดไว้ให้ แล้วก็จะเห็นได้เลยนะครับว่าจากการตระหนักรู้แค่เพียงชั่วขณะเดียวของเด็กอายุ เจ็ด ขวบเนี่ย มันได้นำพาเขาไปสู่การหลุดพ้น แล้วก็บรรลุเป้าหมายสูงสุดทางจิตวิญญาณได้ในที่สุด ซึ่งเป็นอะไรที่น่าทึ่งมากๆเลยครับ หลายปีผ่านไปนะครับ พระพุทธเจ้าพร้อมกับภิกษุอีก ห้าร้อย รูป ก็ได้เดินทางไปเยี่ยมพระเรวตะ แต่การเดินทางครั้งนี้นี่แหละครับ ที่มันนำไปสู่เหตุการณ์ปริศนา ที่ขนาดว่าเหล่าภิกษุเองก็ยังมองเห็นต่างกันแบบสุดขั้วไปเลย คือด้วยพลังจิตของพระเรวตะเนี่ยนะครับ ป่าไม้สแกที่มันแห้งแล้งแล้วก็มีแต่หนามแหลมคม มันถูกเนรมิตขึ้นมาใหม่ ให้กลายเป็นอารามที่งดงามมากๆ เหมือนกับวิมานบนสวรรค์เลย เพื่อเตรียมต้อนรับการมาของพระพุทธเจ้าและคณะภิกษุครับ แต่เรื่องมันกลับซับซ้อนขึ้นไปอีกครับ เพราะพอคณะภิกษุกลับมาจากการเยี่ยมเยียนเนี่ย กลับเล่าเรื่องอารามของพระเรวตะไม่เหมือนกันเลย คือบรรยายภาพต่างกันราวกับฟ้ากับเหวเลยครับ แล้วตกลงความจริงมันคืออะไรกันแน่ คำถามพวกนี้นะครับคือปมปริศนาที่จะพาเราไปสู่ความลับอีกชั้นหนึ่งของเรื่องราวนี้ ว่าเอ๊ะ คนสองกลุ่มมองที่เดียวกันแต่เห็นไม่เหมือนกันได้ยังไง และที่สำคัญคือ พระ ห้าร้อย รูปเดินทางผ่านดินแดนรกร้างกันดารขนาดนั้นมาได้ยังไง เรามาหาคำตอบไปพร้อม ๆ กันครับ เอาละครับ เพื่อจะไขปริศนานี้เนี่ย เราต้องย้อนกลับไปดูที่การเดินทางกันก่อนเลยครับ เพราะว่าคำตอบของทุกอย่างเลยนะ มันซ่อนอยู่ในเรื่องราวของบุคคลสำคัญอีกท่านหนึ่งที่ร่วมเดินทางไปในคณะนี้ด้วย ท่านผู้นั้นก็คือพระศิวลีครับ ท่านเป็นพระอรหันต์ที่เป็นเลิศทางด้านโชคลาภ คือพระพุทธเจ้าทรงเลือกเส้นทางที่กันดารและอันตรายเป็นพิเศษ ก็เพราะทรงทราบดีว่า แค่บุญบารมีของพระศิวลีเพียงรูปเดียว ก็มากพอที่จะดูแลภิกษุทั้ง ห้าร้อย รูปให้รอดปลอดภัยได้สบายๆเลยครับ แล้วก็เป็นอย่างนั้นจริงๆครับ ตลอดการเดินทางเนี่ยเหล่าเทวดาได้นำเอาอาหารทิพย์เครื่องดื่มทิพย์มาถวายแก่คณะภิกษุตั้ง ห้าร้อย รูปไม่เคยขาด นี่คือผลแห่งกรรมดีในอดีตของพระศิวลีที่แสดงให้เห็นแบบชัดๆเลย และนี่แหละครับคือหัวใจของเรื่องราวที่เรากำลังจะเจาะลึกกันต่อไป คำถามที่น่าสนใจมากๆเลยก็คือ อะไรที่ทำให้พระศิวลีมีบุญบารมีมหาศาลขนาดนี้ แต่ในขณะเดียวกันนะครับ ท่านกลับต้องเผชิญกับความทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัสด้วยเหมือนกัน บัญชีกรรมของท่านเป็นยังไง เรามาดูกันครับ คือในอดีตชาติชาติหนึ่งนะครับพระศิวลีเคยเป็นกษัตริย์ที่ค่อนข้างโหดเหี้ยมเลยทีเดียว ท่านสั่งล้อมเมืองศัตรูเอาไว้ ซึ่งการกระทำในครั้งนั้นแหละครับ ได้สร้างกรรมหนักที่ส่งผลให้ท่านต้องกลับมาเผชิญกับความทุกข์ทรมานอย่างที่ไม่มีใครคาดคิดเลย ตัวเลขนี้คือกุญแจสำคัญเลยครับ การที่ท่านไปปิดล้อมเมืองนาน เจ็ด ปี แล้วก็ตามคำแนะนำของพระมารดาไปปิดทางลำเลียงเสบียงอีก เจ็ด วัน ผลของกรรมอันนั้นทำให้ท่านต้องถูกจองจำอยู่ในครรภ์มารดานานถึง เจ็ด ปี เจ็ด เดือน และยังต้องทนทุกข์ทรมานอยู่ที่ปากช่องคลอดอีก เจ็ด วันเต็มๆ นี่คือกฎแห่งกรรมที่สะท้อนการกระทำในอดีตแบบตรงไปตรงมามากๆครับ แต่ในบัญชีกรรมของท่านมันก็มีอีกด้านที่สว่างไสวมากๆเหมือนกันครับ นั่นก็คือการทำบุญครั้งยิ่งใหญ่ครั้งหนึ่ง ที่เปี่ยมไปด้วยความเสียสละจริง ๆ ซึ่งบุญครั้งนั้นแหละครับ ที่ได้เปลี่ยนชีวิตของท่านไปตลอดกาลเลย นี่คือบทสรุปที่ชัดเจนที่สุดเลยครับ กรรมของพระศิวลีเนี่ยเป็นเหมือนกระจกเงาเลย ที่สะท้อนผลของการกระทำในอดีตไว้แบบครบถ้วนจริง ๆ ทั้งกรรมดีที่นำมาซึ่งโชคลาภและความอุดมสมบูรณ์ แล้วก็กรรมชั่วที่นำมาซึ่งความทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัส เอาละครับ ตอนนี้เราได้เห็นแล้วว่ากรรมส่งผลต่อชีวิตยังไง ทีนี้เราย้อนกลับไปที่ปริศนาแรกสุดกันดีกว่าครับ เรื่องอารามของพระเรวตะ ว่าตกลงแล้วทำไมเหล่าภิกษุถึงมองเห็นสถานที่เดียวกันแตกต่างกันได้ พระพุทธเจ้าทรงอธิบายไว้อย่างนี้ครับว่า สิ่งที่แต่ละคนมองเห็นนะมันขึ้นอยู่กับสภาวะจิตของคนคนนั้นเองเลย ภิกษุที่มีจิตใจขุ่นมัว ก็จะมองเห็นแต่ภาพความจริงคือป่าหนามที่น่ากลัว แต่ส่วนภิกษุกลุ่มอื่นที่มีจิตใจผ่องใส ก็จะมองเห็นอารามที่งดงามที่ถูกเนรมิตขึ้นมาครับ และในโอกาสนี้เองครับ พระพุทธองค์ก็ได้ทรงแสดงธรรมะที่เป็นเหมือนหัวใจของเรื่องราวทั้งหมดเลย ซึ่งเชื่อมโยงทั้งชีวิตของพระเรวตะ และพระศรีวลีเข้าไว้ด้วยกันอย่างน่าอัศจรรย์มากๆครับ และนี่คือบทสรุปที่ต้องบอกว่ายอดเยี่ยมที่สุดครับ พระอรหันต์ทั้งหลายอยู่ในที่ใด ที่นั้นเป็นภูมิสถานน่ารื่นรม ความหมายก็คือคุณภาพของสถานที่เนี่ยมันไม่ได้ถูกกำหนดด้วยลักษณะทางกายภาพเลยครับ แต่ว่ามันถูกกำหนดด้วยความบริสุทธิ์ และความสงบของผู้อยู่อาศัยในที่แห่งนั้นต่างหาก เรื่องราวทั้งหมดนี้สอนให้เรารู้ว่า เราทุกคนมีพลังที่จะเปลี่ยนป่าในชีวิตของเรา ให้กลายเป็นสถานที่ที่น่ารื่นรมได้ด้วยสภาวะจิตของเราเองครับ ลองกลับไปถามตัวเองกันดูนะครับว่า มีป่าแห่งไหนในชีวิตของเราบ้าง ที่เราสามารถเปลี่ยนแปลงมันได้ด้วยพลังจากข้างในของเราเอง ขอบคุณที่ติดตามครับ